มาแล้วมาแล้วมาแล้วลงมาแล้ว
ต้องมีภาพเหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
สวัสดีครับ Happy New Year ครับ คุณรู้ป่ะความสุขเล็กๆน้อยๆอ่ะ คืออะไรรู้ป่ะคือไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า สมัยก่อนไม่ต้องเปลี่ยนที่วันหนึ่งเปลี่ยน 3-4 หนวันนี้ก็เลยไม่อยากเปลี่ยนเท่าไหร่ นะครับขออนุญาต
ได้ไม่เป็นไรค่ะไม่เปลี่ยนก็ดูดีแล้วค่ะ
ครับ
ออกก่อนค่ะช่างภาพจะได้ทำ
พร้อม สวัสดีใหม่ทุกคนครับ เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันต่อใช่ไหม ครับได้ครับ ครับคำถามครับ
เรื่องการปรับครม.ค่ะล่าสุดก็มีโผหลุดออกมามีรายชื่อมีตำแหน่งมีรายชื่อครบหมดเรียบร้อยค่ะ
ครับ ครบหมดเรียบร้อยคุณแสดงว่ามันก็ถูกคุณเราบอกว่าถูกต้อง
ไม่
คุณ
ได้บอกว่าถูกต้อง
พูดแทนนายกเลยเหรอ
ถึงต้องมาให้นายกมาชี้แจง
ไม่หรอกครับมันก็เป็นแค่ข่าวลือครับผมคิดว่านะครับวันนี้ก็ยังไม่มีการปรับอะไรนะครับแต่ว่าแน่นอนครับมันก็มีข่าวลือออกไปมันก็ทำให้มีความ ไม่สบายใจของหลายๆฝ่ายเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้มีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเยอะนะครับอันนี้ก็ต้องขอความกรุณาแล้วกันว่ายังไม่ได้มี แผนที่จะปรับครม.วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดออกข่าวไปเยอะมันก็มีความหวั่นไหว นะครับคนที่มีรายชื่อเกี่ยวข้องก็อาจจะมีความไม่สบายใจนะครับแล้วก็ทำให้ เรื่องหลักของเราคือปัญหาของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับก็อยากให้ท่านรัฐมนตรีทุกท่านเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ผมว่าจริงๆแล้วเรื่องการปรับครม.เนี่ยมันมีหลายๆเหตุผลนะครับไม่ว่าเรื่องของหน้าที่เรื่องของสภาเรื่องของการบริหารเรื่องของคนเรื่องของการที่คนถูกคนถูกฝา นะครับเพราะว่าทำงานมา 6-7 เดือนแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องไปดูอีกทีว่าความเหมาะสมมันอยู่ตรงไหน นะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างเอาเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นหลักครับ
คนที่มีรายชื่ออยู่ในโผได้มีการโทรศัพท์หรือว่ามีการมาพูดคุยกับท่านนายกบ้างไหมคะถึงข่าวที่เกิดขึ้น
ก็มีบ้างครับก็มีบ้างครับแต่ว่าก็ไม่ได้ก็ให้ความสบายใจไป นะครับ ครับ
ท่านนายกขาแต่พรรคพลังประชารัฐว่างหนึ่งเก้าอี้แล้วก็
ก็ยังไม่ได้ก็กลับไปเดี๋ยวจะไปคุยครับแต่ว่าถ้าเกิดจะมีการปรับในเร็วๆนี้ก็ต้องถามว่าเขาจะเอาใครเข้าไหมนะครับต้องให้เกียรติอยู่ในผม ถ้าเกิดท่านผู้สื่อข่าวจำได้ผมให้เกียรติตลอดเวลานะครับแล้วค่อยมีซีทเหลืออยู่หนึ่งซีทนะครับก็เป็นเรื่องของเขานะครับครับ
ตอนนั้นเห็นท่านธรรมนัสบอกว่ายืนยันว่าเป็นชุดไทยครับผมไม่เชื่อ
ไม่ทราบอันนี้ก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนแล้วก็ถูกต้องนะครับตามกฎหมายนะครับก็ยังมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ต้องเคลียร์กันอยู่นะครับเรายึดมั่นตามกฎหมายแล้วก็ให้เกียรติกับ พรรคร่วมทุกๆพรรคครับ
อย่างกระแสที่ว่ามีชื่อท่านจะไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในตรงนี้มีความติดใจใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวยังไม่มีความชัดเจนยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับนะครับ
แต่รายงาน
วันนี้ยังเป็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการคลังอยู่แล้วก็ ผมก็เรียกท่านเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังคุณเผ่าภูมิมาเมื่อคืนนี้ก็นั่งสั่งงานกันถึง4 ทุ่ม นะครับรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์ก็มาเมื่อคืนนี้ก็มาสั่งงานกันนะครับ
ไม่ได้เป็นการมอบหมายงานใช่ไหมคะ
โอ้ยไม่มีครับไม่มีไม่ได้หรอกครับต้องให้เกียรติทุกคนครับยังไม่มีครับไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ
หมายถึงจะเปลี่ยนผ่ายไปโยกกระทรวง
ไม่มีเมื่อคืนท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็มาท่านสุริยะก็มาก็ยังมาพูดคุยกันเรื่องของการเดินทาง นะครับก็ดีใจที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกับท่านปลัดเนี่ยได้ดูแล เรื่องของการคมนาคมที่ไปทางเขาใหญ่ ไปทางภาคเหนือแล้วก็มาที่พระรามสองมาที่นี่ก็ถือว่าบริหารจัดการได้ดีมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนนะครับ
ท่านนายกจะพูดให้ชัดเจนได้ไหมคะว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในเดือนนี้หรือเดือน
ในรายงานบอกว่าจะ
อ๋อไม่ได้ครับผมสัญญาตรงนี้ไม่ได้ครับไม่มีครับแต่วันนี้ไม่มีแน่นอนไม่ใช่วันที่17แน่นอนนะครับแค่นั้นแหละครับนะครับขอบพระคุณครับครับขอบคุณครับ
หน้า
อีกเรื่องได้ไหมคะเรื่องไอ้สถานการณ์อิสราเอล
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
ครับก็ออกหมายเตือนไปเรียบร้อยแล้วครับก็มีความเมื่อเช้าก็มีความเคลื่อนไหวของนานาประเทศมาเยอะพอสมควรเหมือนกันครับก็ต้องอยู่ในการเฝ้าระวังนะครับกระทรวงต่างประเทศก็พร้อมนะครับถ้าเกิดมีเรื่องของการ
กับอิหร่านค่ะ
ยกระดับความรุนแรงขึ้นเราก็ต้องดูแลพี่น้องประชาชนไทยเป็นหลักนะครับ
คนไทยที่นี่มีความกังวลไหมคะทางกต.ได้มีรายงานอะไรไหมคะ
ยังไม่มีรายงานอะไรครับยังไม่มีรายงานอะไรครับแล้วผมก็จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าที่ ถ้าเกิดจำได้เมื่อ7 ตุลาที่แล้วมีเรื่องของปัญหาเรื่องของอิสราเอลกับฮามาสเกิดขึ้นเนี่ยก็มีคน เราก็ไปรับคนงานไทยกลับมาประมาณ 8,000 คนนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเป็นปัญหาพื้นฐานของเศรษฐกิจไทยมันก็ยังไม่แข็งแกร่ง ก็มีหลายคนที่กลับไปอีก นะครับแต่ว่าแน่นอนครับเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องช่วยดูแลครับถ้าเกิดมีเรื่องของการยกระดับความรุนแรงเกิดขึ้นเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับ
แผนเราพร้อมใช่ไหมคะเพราะเรามีประสบการณ์มาแล้ว
พร้อมครับแน่นอนครับ พร้อมแน่นอนครับ
วันนี้วันสงกรานต์อวยพรปีใหม่ให้ประชาชน
ครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับเดินทางกลับบ้านเที่ยวกันอย่างสนุกสนานนะครับที่สำคัญก็คือว่ากลับไปเยี่ยมบุพการีญาติพี่น้อง วันสงกรานต์ก็เป็นวันของผู้สูงอายุด้วยแล้วก็ดูแลครอบครัวด้วย นะครับ วันนี้คุณแม่ผม96ก็มาที่นี่ด้วยนะครับก็ใช้เวลาอยู่กับท่าน แล้วก็เวลาเดินทางกลับก็ขออย่าให้เมาแล้วขับนะครับดูแลตรงนี้ด้วยแล้วกันเพราะเราต้องรับผิดชอบสังคมด้วยกันนะขอให้มีความสุขทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั บ ครับอันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์นายกนะครับยืนยันให้สัมภาษณ์ถึงการกระแสข่าวปรับครม.นะครับยืนยันว่าตอนนี้ณวันนี้ก็ยังไม่มีการปรับนะครับผม โดยเราก็ยืนยันว่า 17 นี้มีที่มีข่าว 17 นี้จะปรับครม.ก็ยืนยันนะครับจะไม่มีการปรับครม.นะครับส่วนเรื่องปัญหาที่กลุ่ม ที่ตะวันออกกลางนะครับก็ยังไม่ได้รับรายงานนะครับผม
ไปด้วยแล้ว
ครับเมื่อกี้ก็เป็นการถ่ายรูปร่วมกับสื่อมวลชนนะครับแล้วก็อีกประเด็นนึงครับก็เรื่องสุดท้ายก็มีการอวยพรคนไทยนะครับก็ยืนยันก็เหมือนคำเดิมว่าขอให้คนไทยมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ช่วงเทศกาลก็เมาไม่ขับนะครับผมอันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะครับก็ชี้แจงประเด็นต่างๆนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับสักพักใหญ่ๆนายกก็มีรายงานว่านายกจะนะครับไปทำบุญนะครับที่วัดหัวหินนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการอาจจะเล่นร่วมเล่นน้ำกับประชาชนนะครับในพื้นที่อำเภอหัวหินแห่งนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับทางวอยก็จะรายงานให้ท่านได้รับชมนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ โอเคจ้ะ